นะคะต้องบอกว่าแต่ละภาคนั้นมีโอกาสเกิดพายุฤดูร้อนประมาณร้อยละยี่สิบถึงสี่สิบของพื้นที่ และอาจจะมีพื้นที่ฝนตกหนักลมกระโชกแรงและฟ้าผ่านะคะขอให้เกษตรกรระมัดระวังพืชผลทางการเกษตรกันค่ะมาดูพื้นที่เสี่ยงกันเลยค่ะที่จะเกิดพายุฤดูร้อนเริ่มกันที่ภาคเหนือค่ะตั้งแต่จังหวัดลำพูนลำปางพะเยานะคะน่านแพร่อุตรดิตถ์พิษณุโลกสุโขทัยพิจิตรกำแพงเพชรเพชรบูรณ์และก็จังหวัดตากมีโอกาสเกิดฝนนะคะสำหรับพื้นที่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีโอกาสเกิดพายุฤดูร้อนได้ทุกจังหวัดค่ะแต่ก็ยังเสี่ยงเรื่องของวาตภัยลูกเห็บตกมากเช่นเดียวกันนะคะมาดูพื้นที่ทางภาคตะวันออกกันบ้างค่ะก็จะอยู่กันที่จังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วฉะเชิงเทรานะคะชลบุรีระยองจันทบุรีแล้วก็จังหวัดตราดค่ะขณะที่พื้นที่ทางภาคกลางนะคะจะอยู่แถวแถวบริเวณขอบประเทศหน่อยอยู่ที่กาญจนบุรีสุพรรณบุรีอุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองนครสวรรค์ลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยากรุงเทพมหานครและปริมณฑลด้วยนะคะสภาพอากาศที่แปรปรวนอย่างนี้ทำให้เกษตรกรผู้ที่ปลูกชมพู่ทับทิมจันทร์ในจังหวัดมหาสารคามจำเป็นต้องวางระบบการดูแลเป็นขั้นเป็นตอนทั้งการให้ปุ๋ยให้น้ำเพื่อให้ผลผลิตมีคุณภาพขายได้ราคาเป็นที่ต้องการของตลาดค่ะ คุณธงชัยชอบแก้วกลางเกษตรกรสวนชมพู่จังหวัดมหาสารคามกำลังเร่งเก็บผลชมพู่ทับทิมจันทร์เพื่อส่งให้กับลูกค้าที่สั่งซื้อเข้ามาตั้งแต่สัปดาห์ก่อนซึ่งแม้ปีนี้สวนชมพู่ทับทิมจันทร์ของเขากว่าหกไร่จะต้องเจอกับสภาพอากาศที่แปรปรวนแต่ด้วยการจัดการที่เป็นระบบทำให้ผลผลิตที่ได้ในปีนี้เป็นที่น่าพอใจค่ะ
ปีนี้ ก็ลูกลูกดกขึ้นครับห่อประมาณ สามหมื่นห้าพัน ช่อครับ คิดว่าจะได้ประมาณ เกือบสิบตันครับ แล้วก็ ปีนี้อากาศไม่ค่อยดีครับ หนาวนานแล้วก็แรงครับน้ำไม่มีผลกระทบก็มีเยอะแต่แต่เราก็ต้องการจัดการที่ดีครับคือต้องประหยัดน้ำ
ส่วนเทคนิคที่ทำให้ผลชมพู่ทับทิมจันทร์หน้าร้อนซึ่งมีสีผลที่ไม่สวยหวานกรอบขึ้นนั้นอยู่ที่การให้น้ำก่อนเก็บเกี่ยวหนึ่งสัปดาห์ค่ะจึงทำให้ชมพู่รีดน้ำออกจึงทำให้มีรสหวานขณะเดียวกันการห่อผลชมพู่ด้วยพลาสติกนะคะก็เพื่อป้องกันแมลงมาเจาะซึ่งก็เป็นอีกวิธีที่ทำให้ชมพู่ปลอดสารได้รับความสนใจจากลูกค้าจำนวนมาก นอกจากนี้ค่ะต้นชมพู่ทับทิมจันทร์นั้นจะให้ผลผลิตปีละประมาณสี่ครั้งโดยแต่ละครั้งของการเก็บเกี่ยวผลผลิตนะคะจะขายออกนะคะอยู่หลายแสนบาทเลยทีเดียวเฉลี่ยแล้วนะคะปีหนึ่งๆนั้นนะคะก็จะทำอยู่ประมาณห้าครั้งรายได้ก็อยู่ที่ประมาณ ห้าแสนบาทค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะชมพู่ทับทิมจันทร์ล็อตนี้เป็นล็อตสุดท้ายของปีแล้วนะคะลูกค้าจึงสนใจสั่งซื้อกันเป็นจำนวนมากนะคะทั้งภายในสวนถ้าหากว่าพลาดล็อตนี้ไปก็อาจจะต้องไปคอยอีกล็อตต่อไปเลยล่ะค่ะเพราะว่าล็อตต่อไปนั้นก็จะอยู่ราวๆต้นฤดูฝนประมาณเดือนมิถุนายนค่ะ